โอเคนะผม สวัสดีทุกท่านครับ อยู่ใน Minecraft Harvest Moon นะครับผม Harvest Festival นั่นเองนะครับผม What อ๋อ ตรงนี้ที่ไข่นั่นเองนะครับ แหม เราได้ไข่มาครับ วางเหมือนเดิมได้ไหม ผมกลัว <laughs> ผมกลัววางแล้วไม่เหมือนเดิม โอเค ไม่เป็นไรครับผม โอเค เราจับไก่ปลาปุ๊บ ปุ๊บ หัวใจไหม ว้าว ไม่มีหัวใจเกิดครับ อ่า วัวล่ะ วัวล่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกันครับ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ได้นอนเลยนะฮะ หมายถึงว่าในเกมนะผมยังไม่ได้นอนเลย ก็ ทำไงดี ผมว่าผมนอนดีกว่า ตอนนี้ก็ ผมยังไม่ได้เปลี่ยน shader คืนเลยนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้กลับไปลงคลิปนิดหน่อย แล้วก็บ่ายสองก็อัดคลิปต่อ โอเคนะ เดี๋ยวเราทำการนอนก่อนนะผม เดี๋ยวนอนปุ๊บผมเปลี่ยน shader เลยแล้วกัน เพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะฝนฝนไม่ตกนะ อาจจะไม่ตก ถ้าไม่ตกปุ๊บเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลย โอเค ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอ โอ้ ได้ไข่อีกแล้วเหรอ Hey girl อ๋อผมต้องวางวางบ่อยๆสินะตรงเนี้ย โอเคนะผมก็ มา ต่อเลยผมต้องวางทุกวันสินะ โอเค แล้วก็ต้องทำการขัดด้วย ใช่ไหมโอเค ขัดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีดนมครับ โอ้ ได้นมมาครับ เป็นไซส์ S นะครับ ซึ่ง <sighs> น้อยมาก ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้ผักเราโตกันหรือยังครับ ตรงนี้โตหรือยังเอ่ย ผมว่ามันยังไม่โตเลยนะ ผมก็ต้องทำการรดน้ำมันต่ออีกสินะเนี่ย อ๋อผมหิวข้าวอีกแล้ว เวรกรรม ก็เดี๋ยวจะพูดแผนใน episode นี้นะ แผนใน episode นี้ที่ผมจะไปก็คือจะไปหา obsidian นะผมให้ให้ครบสี่แล้วเราก็เราก็จะทำการตัดต้นไม้นะผม เพราะว่าผมจะอยากได้ ขวานที่มันเร็วกว่านี้นะ เพราะว่ามันช้ามากเวลาเราทำการตัดไม้นะ มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานก็เลย ไม่เอาดีกว่าเรามาอัปเกรด ว่าเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละอัปเกรดอะไรเงี้ยนะครับผมก่อนโอเคตอนนี้เรารดน้ำหมดหรือยัง จะหมดแล้วนะผมตัดได้หรือยังครับ เอามืออ๋อไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ โอเคไปอุ๊ ผมเก็บมาก่อนโอเค อุ๊ โอเคนึกนึกว่าจะนี่อ๋อฮัลโหลพวกเอ่อเราควรให้ของเขาหน่อยนะเพราะว่าเป็นน้ำใจครับ โอเคอ่า อ๋อไม่ไม่ไม่เราไม่เราไม่อะไรทั้งนั้นแล้วพวกเอ่อต่อไปก็ผู้หญิงคนนี้ เอ่อเอาไปเลยเราให้ เราคุยกับนายอ่ะแล้วเราคุยกับคุณ อ่าโอเค นะไปเดี๋ยวเราไปลงไอ้นั่นกันเลยจะได้ไม่เสียเวลา นะครับผมไม่ไม่เสียเวลาเออผมโอเครดน้ำทุกอย่างแล้วโอเคคลิปนี้มันจะได้รวดเร็วรวดเร็ว ไก่นี่ทำอะไรเนี่ยทำบินทำไม เราจะบินทำไมเออขวาน pickaxe เราเอาไปแล้ว ท็อตครับ ผมต้องเอาไปเอาไม้ไปเยอะๆ เพราะมันค่อนข้างที่จะอันตรายมันมืด โอเคเราเอาโคไป เอาโคไปไป ทำการได้ท็อตมาแล้วไป ว่าผมมีเหล็กเยอะผมว่าผมน่าจะทำชุดหน่อยดีไหม แต่ผมว่าผมไม่ค่อยไอ้นี่หรอกมั้ง save หน่อยครับ save หน่อย save หน่อย โอเค save หน่อยครับ save หน่อย ผมจริงผมไม่อยากจะทำหรอกเพราะว่า Harvest Moon ใส่ชุดเกราะใช่เหรอ ใส่เฉพาะตอนไปเหมืองแล้วกันนะครับใส่เฉพาะตอนไปเหมือง เออเราควรเผาไอ้นี่หน่อยดีกว่า เนี่ย ผมว่าผมจะเผาพวกบล็อกไอ้นี่นิดหน่อยเพราะว่า โอเคเผาไป เพราะผมจะทำไอ้นี่ครับทำเอ่อเป็นที่วางชุดเกราะอะไรอย่างงี้มันจะได้ โอเคขึ้นนะ โอเค เอ่อสิ่งที่พวกจำเป็นเนี่ยผมว่าผมจะเก็บไว้ด้านบนหน่อยแป๊บนึง เอ่อวัวมันค่อนข้างลำบากครับ episode เดี๋ยว episode ไหนเดี๋ยวเราค่อยนี่ค่อยไปทำการไอ้นี่เอา โอเคอะไรที่มันไม่ค่อยจำเป็นเก็บไว้ข้างบน ไอ้จำเป็นเก็บไว้ด้านบนเออใช่พูดผิดไอ้ที่จำเป็นเก็บไว้ด้านบนครับอันที่ไม่จำเป็นเดี๋ยวเอาไปด้วยเพราะเราต้องไป หา เอ่อท็อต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 อยู่ที่มือผมโอเค crafting เอาไปหน่อยแล้วก็ไม้ some wood โอเคนะไป ผมก็จะไปรูเดิมครับ รูที่เรานั้นไปกันนะก็คือรูนี้ ว่ามันลงน้ำทางด้านนี้ไม่ใช่เหรอ อืม ว่าเราไม่ไปทางนี้ละเดี๋ยวไปทางอื่นดีกว่า ทางอื่นน่าจะดีกว่าทางนี้นะอาจจะเป็นแบบนั้นโอเค เราเออเรามามองด้านนี้สิตรงนั้นมันเหมืองหรือเปล่า ตูมเออดูด้านด้านโหน้ำคือแบบเป็นในนี่มากเลยนะเป็นกระกระเพื่อมแบบสวยงามมาก เป็น mod ที่ดีครับ mod ที่ดีโอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคโอเคเรากดลงทางนี้ครับ อ่าฮะเราเอา diamond pickaxe มา ได้เวลาได้เวลาละ โอเควู้ โอเคเราก็ทำการส่องแสงเดินส่องแสงนี้ไปด้วยเนาะ โอ้ สวยงามครับสวยงาม ลงไปลงไป เออ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแคบนะ เราจะเจอเหรออุ๊ เราเราน่าจะเจอแล้วแหละ เราน่าจะเจอแล้วน่าจะเจอเป็นโอ้เราดาบเรากากด้วยครับ ดาบเรากากด้วยเราใช้ขวานฟันเอาแล้วกัน โอเคฉะนั้นเราสลับครับ เดี๋ยวผมเก็บโคไปหน่อยว่าโคจำเป็น นะเอามาเผาอะไรอย่างงี้เพราะเดี๋ยวผมต้องใช้ในการเอ่อวู้วู้ วู้วู้โอเคเราขุด ลงหน่อยโอ้โห มีซอมบี้ ไอ้นี่ด้วยครับซอมบี้จิ๋วด้วย โอเคโอเคโอเคสู้ได้เราสู้ได้เดี๋ยวเรา ต้องมาหา obsidian เราก็จะกลับพวก จะไม่อยู่นาน โอเคเก็บเหล็กหน่อย มีเหล็กก็เก็บ เอ่อลงด้านล่าง ลงด้านล่างไปเลยเนาะ โอ้ ผมว่านะ นี่สามสิบแล้วครับ ยี่สิบแปดครับ ดูได้ไงด้านขวามือครับมีบอก นี่เสียงลาวาก็ดีฮะ เรามาเอาแค่ นี่ครับผมเอามาเอาลาวาเฉย โอเค อืมเหล็กผมควรทำ bucket เยอะๆไหม บางทีผมว่าผมว่าควรทำนะเพราะว่าเราจะได้เอา ฟังเสียงครับลาวา ลาวาระเบิดตรงนี้ครับโอ้เราไม่ต้องฟังเสียงก็ได้ครับเรามีนี่เรามีเอ่อบอกโว้ โว้ ลาวาด้านนี้เหรอ ไปเราต้องการพวกเราต้องการ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยเราเจอลาวาแล้วครับ โอเค โอ้พวก มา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  มาหาเรามาหาเรา มาหาเรามาหาเรา อู้ โอเค ผมว่านะ โอ้ my god เราควรขุดตรงนี้ อ้าบล็อกโอเคนึกว่ามันจะไอ้นี่ไปโอเคเราทำการขุดครับ เราจะได้อัปเกรดขวานของเราโดยไม่ต้องใช้ blacksmith นะฮะ เราจะได้ไม่ต้องใช้ blacksmith โอเคได้มาหนึ่งอันละ ขุดไป ขุดไปเดี๋ยวเราจะเก็บ เก็บลาวาไปด้วยนะครับ เก็บลาวาไว้เผา แต่ผมเก็บโคไปก็พอแล้วไม่ต้องเอาลาวาไปหรอก โบมสามอันวะโอเคพอแล้วครับ โอเคเราขอบคุณมากนะ เราก็มาดูครับ ว่ามีเพชรหรือเปล่า ดูซิมีเพชรหรือเปล่า เพชรไม่มีเนาะเพชรไม่มีครับเพชรตรงนี้ไม่มี ดูซิดูซิดูซิ ต้องการเพชร ต้องการเพชร ไม่มีครับแสบตาไหมท่านผู้ชม มันน่าจะแสบตานะ ผมว่าจะแสบตากัน โอเคเก็บเวลหน่อย โอ้เยี่ยมปะ ผมว่าเราลงมาเนี่ยเราต้องเจอเพชรซะหน่อยสิ ไม่เจอเลยเหรอ วู้เราต้องเก็บ redstone ครับเพราะว่ามัน จะได้นี่ จะได้อ่า เวลเยอะๆโอ้ ไม่ได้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  นี่ไม่เอานี่ไม่เอา ไม่เอา เก็บมา redstone เก็บมันแล้วกันเผื่อต้องการเผื่อจะใช้ อะไรนี้ไม่มีครับตรงนี้ไม่มี โอเคเหล็ก โอ้เหล็กก็เอาไปครับเพราะว่าเราไปใช้กับชุดจนเสียไปเท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดว่าไปเท่าไหร่นั่นแหละ เอออยู่นี่เหล็กเหล็กเหล็ก อ่ะเรียบร้อยไป ผมครั้งนี้เราน่าจะพอแล้วเรามาพอแล้วมั้ง กลับดีกว่ามั้ง กลับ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 ไหมกลับไหมผมมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ผม ฆ่า creeper ไปไม่ได้มาเก็บเวลแล้วก็มาเอา redstone หน่อย โอมโป้ม สิ มี diamond หรือเปล่า yes มี diamond ครับผม มี diamond มี diamond โอเค diamond ผมว่าผมจะสร้างอะไรดี โอเคโอ้มีทองด้วย some gold ทองนี่ผมไปทำอะไรแอปเปิลทองเหรอ อ่า ยู เอส ซี เหรอไม่ ยู เอส ซี นะไม่เอานะ โอเคเรามาเจอเพชรแล้วครับเพื่อความชัวร์เราขุดรอบๆหน่อยสิเผื่อเรามีเจออีก เราเจออีกโอ้เจอลาวาไงไม่เจออะไรแล้ว โอเคเราขึ้นไปหน่อยสิ ว้าว ว้าวฮัลโหล โอ้ผมผมฟันไม่โดนโอเค โอเค เก้า damage นะพวกนะเก้า damage นะพวกนะ อ่ะเก้า damage นะ เก้า damage นะ เนี่ย ว่าพอแล้วมั้ง เราควรขึ้นนั่นแหละเราได้เพชรมาด้วยอะไรมาด้วยก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเคเรามาดูหน่อยตรงนี้เอ่อ เหล็กครับเหล็กเก็บไป ลงเหมือนลงเหมืองรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ โอเค โว้ รอบนี้โอ้นี่นี่โคโคจำเป็น ยี่สิบกว่าอ่ะขุดไป นี่มันก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะเนี่ย ควรไปนอนไหม เออเราควรไปนอนไหมเนี่ย อืม เออโคเราก็พอแล้วแหละผมว่า พอแล้วมั้ง ทอง มาทำอะไรวะเนี่ย นี่เสียงน้ำด้วยครับ ผมมันจะเลยเถิดไปละผมไม่ได้มาไม่ต้องการจะมา หาอะไรแบบขนาดนี้ ต้องการแค่มาจะมาหา obsidian แค่นั้นครับ อือหือ โอเคโอเคไหนๆก็มาก็ก็ได้นะก็ได้ก็ได้ ปักท็อตไปครับ ปักทำไมวะ โอ้โห แสงมันสว่างกันไปหรือเปล่าครับผมไม่ไม่รู้นะต้องขออภัยจริงๆ อาจจะสว่างไปผมก็ปวดตาเช่นกันครับเรามาปวดพร้อมกันไม่เป็นไร คุณไม่ได้ปวดคนเดียวผมปวดด้วย โอเคไป โอเคเหล็ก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  เหล็กเหล็กเหล็ก โอเค แบม หมดหรือยังวะ โอ้ น่าจะแค่นี้ครับ ไปกลับดีกว่า เนาะ ไม่มีอะไรแล้วแหละ ยังมีอยู่ ทางนี้ยังทางนี้ยังไปได้อยู่ครับ ว้าว อีกแล้วเหรอ ซอมบี้อีกแล้วเหรอโอ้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  โอ้ โอเค อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ย ว่าผมมาถูกที่หรือเปล่าวะ รู้สึกเหมือนมาไม่ถูกที่เลย ผมจะมาทำไมตรงนี้นั่นดิผมจะมาทำอะไรตรงนี้ ควรขึ้นไหม ขึ้นได้แหละมั้ง โอ้ยผมขุดตรงนี้ผมว่าหาทางขึ้นขึ้นเลยดีกว่า มันก็จะมาทางนี้อีกอ่ะ เป็นทางน้ำโอเคทางนี้ก็เคลียร์ครับไม่มีอะไรหรอก ไปขึ้นเลยถ้างั้นก็ โอ้ ทองด้วย เก็บมาแล้วกัน เก็บแล้วได้อะไรไม่รู้เก็บมา ฮึดชึบกระโดด โอ้เที่ยงคืนแล้วครับ โอ้ เที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้ว อาจจะมี Herobrine นะครับฉะนั้นระวังนิดนึง เพราะผมไปดูคลิปฝรั่งมานะตอนนี้ผมกลัวมากเลยนะ Herobrine แต่ อยากจะใส่ซาวสยองลงไปเหมือนกันนะครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหมใส่ไหมใส่ไหมใส่สิรออะไรเราใส่เลยแล้วกัน มาแล้วครับ ซาว ระวังหลังนะครับเพราะว่า คือแบบ ผมผมผมไม่อยากจะตั้งชื่อคลิปว่า Herobrine เท่าไหร่แต่ ผมเขียนไปเลยแล้วกันครับ ตั้งเลยแล้วกันขี้เกียจ พูดพร่ำทำเพลงครับเพราะว่า มันอาจจะมีก็ได้นะฮะ พูดทำไมพูดเสียงอย่างนี้ทำไมวะ มันไม่มีหรอกครับจริงๆผมพูดเหมือนกันแหละ โอเคขึ้นดีกว่าครับ เออไม่มีครับไม่มีหรอกไม่มีเชื่อผม ไม่มีหรอกฮีโร่บง Herobrine นะ แต่ผมใส่เสียงเหมือนกันแหละ จะหลอนๆกันไป โอเคขึ้นครับขึ้น ระวังนะครับระวังเราต้องระวัง โอเค บูมบูม โอเคไปขึ้นไป เดี๋ยวผมจะตัดขึ้นไปด้านบนแล้วกันครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการขึ้นมาหลังบ้านเรียบร้อยครับผม เย้ได้เวลานอนแล้วเพราะมันดึกแล้วนะฮะ โอเคนอนครับผม นอนครับ ไม่มีอะไรละ เฮ้ยได้เวลานอนสักที เย้ ตื่นขึ้นมาครับ โอเค จับโทรเหมือนเดิม โอเค ท็อตเก็บ อาหารใช่ เราต้องใส่อาหารเหมือนเดิมนี่มา อาหารมา นี่อาหารวัว อาหารไก่ ไก่ยังไม่กินอาหารเลยใช่ไหม ไก่นะยังไม่กินอาหารครับ โอเค กดที่วัวก่อน เอ้ย ผมลืมไปว่าผมต้อง นี่นี่มาเอารดน้ำเอาอะไรมาด้วย โอเค คืนมาให้หมดเลยพวก โอเค เอ้ย ผมควรเผาหินครับ เพราะว่าหินเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็น เอ่อ เอาไป หินแล้วก็นี่ โอเค สวัสดีพวก เฮ้ย เราควรขัดแล้วก็รีดนมวัวครับ ควรขัดและรีดนมวัว เฮ้ย ไข่ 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 โว้ ได้ไข่มาแล้ว เป็นไข่ นี่ครับ หนึ่งเอง small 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 ไม่ใช่หนึ่ง เอ่อ แล้วก็ขัด ขัด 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 โอเค ว้า ยอด นี่มีแร่นี่ครับ ต้องหกสิบ โอเค เราเผามาเลยแล้วกันนะฮะ อือหือ ดูซิวันนี้เรามีอะไร เอา episode นี้ยาวหน่อยแล้วกันนะ episode นี้ยาวหน่อย อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะ แต่ยาวหน่อย โอ้ ไม้นี่กลายเป็นท่อนยาวชนกันแล้วว่ะ คือมันยังไงผมก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ จะเป็นต้นใหญ่เหรอ ไม่รู้ โอเค เรา เอ่อ ต้นนี้มันโตกัน สามารถไอ้นี่หรือยังผมยังไม่รู้นะ รดน้ำก่อนแล้วกันครับ ตัดคลิปไป โอเค ผมว่าผมน่าจะลดครบแล้วนะนะฮะ ลดครบแล้ว โอเค ครบยัง ครบแล้วเนาะ โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวขอดูนี่มัน มันตัดได้หรือยังวะ ผมอยากจะเอาเมล็ดเอาอะไรมันคืนมันสักที แต่มันก็ไม่ได้ทุนเลย เฮ้ย โอเคครับผม มา เดี๋ยวเราจะทำการ enchant กันนะครับผม เอ๊ะ ไม่มีสองคนนะ ทำไมมีสองคนนะ ผมฆ่าไปแล้วคนหนึ่งครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอม ผมฆ่าไปแล้วคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าตัวไหนปลอมไม่รู้แล้วแต่คุณเคลียร์กันเองนะ โอเคครับ เราเอ่อทำการเอ่อเอาสบุก เอาสบุก สมุด เออ สบุกเลย สมุดมาเอ็นเลยครับผม โอเค ว้าว ได้มาแล้วครับผมสำหรับ สมุดนะฮะโอเคเอ้ยผมที่ผมจะทำก็คืออันนี้ครับเดี๋ยวทำให้ดู เอ่อเป็นอันนี้นะฮะเป็น slab อย่างนี้ รู้สึกว่าผมต้องทำ stick มาก่อนนะ slab อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ปะ เอ่อผมไม่เข้าใจวะ เอ่อยังไงวะ เอ่ออันไหนวะอันนี้ปะ โอเคนี่ไงครับผมเย่ ผมจะเอามาทำการ เป็นชุดนะครับเพราะว่าชุดผมมัน ไม่ไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้ใช้ไงผมก็เลยว่าจะเอาไปใส่ เก็บไว้ เนี่ยเวลาลงเหมืองปุ๊บเราค่อยมายืมตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ น่าจะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยว ไปดูรอบๆหน่อยโอเคน่าจะประมาณนี้ครับผมรดน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว episode หน้าค่อยมาทำอะไรกันต่อนะครับผมโอเคนะผมขอบคุณน้องๆนะที่รับชมนะผมอันนี้เป็น episode ที่สิบนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน episode ที่สิบเอ็ด episode หน้าเราจะทำการ enchant กันแล้วก็จะทำการตัดไม้นะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะฟาร์มเงินแบบรัวๆเลยแล้วเดี๋ยวจะขึ้นปีเดือนใหม่แล้วนะผมเป็นเดือนฤดูร้อนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงฮะคลิปนี้อย่าลืมครับ หนึ่งพัน ไลค์นะฮะเจอกัน episode หน้าโอเค bye bye ผมเหนื่อยแม่ผมอัดสี่คลิปติดกันเลย